สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง MEMIS นะคะ กับเกมชีวิตที่แปลกแสงที่แท้ทรูนะคะ เราเนี่ยเข้ามาสู่ใน part สองกันแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าอเล็กซ์จะหาเพลงให้พี่ชายเจอหรือเปล่านะ คะ
Okay, Steph. Let's see what you're into.
มาดูกันว่าสเต็ปชอบเพลงแนวไหนนะ
I'm detecting an indie pattern.
เออ ดูเพลงที่เขาเลือกนะคะ เอ้ยทำไมอัลบั้มมันตุมุตุมิจังเลยอ่ะ
Okay, a seriously obscure indie pattern.
อ่า เพลงแนวอินดี้นั่นเอง โอ้ เอ ไฟ หนึ่ง อุ๊ยอยากฟังเลยอ่ะ เป็นแนวไหนอ่ะ
Color me impressed.
อ๋อ สีสวยดีนี่ ไป เดินไปหาต่อดีกว่านะ ว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ หาแมว หาแมว น้องแมว น้องแมว อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ นั่งทับอะไรนะ
Wait,
เดี๋ยวก่อนนะ
is that the hold list?
นั่นมัน list เพลงนี่ เออแมวอ่ะ มันก็ใจดีอยู่นะ อืม น่าจะเลื่อนเขาออกได้อะค่ะ อุ้มออกแล้วกัน
Don't freak out.
อย่าตกใจนะ ฉันก็แค่จะ
Just gonna.
โอโอเค
Okay, just kidding.
อืม ขอโทษ ล้อเล่นอะ
I'm surprised you got out of there with both your hands.
เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยนะ ที่เธอยื่น มือไปหามันอย่างนั้นอะ
Thing is, she's sitting on the hold list.
ก็ดู เธอสิ เธอนั่งอยู่บน list เพลง
You could use your toy to lure her away.
นะ เราน่าจะหาของเล่นแมวมาหลอก ล่อนะ
If we can find it.
เธอช่วยหาหน่อย สิ
Give me a hand.
โอเค เราไปเอาของเล่นแมวมาแล้วกันนะ ได้ได้ได้เดี๋ยวช่วยหาเดี๋ยวช่วยหานะ โดยช่วยหาแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ขอดูรอบๆก่อนนะ เดี๋ยวจะช่วยนะ ของเล่นอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ
Huh.
อ๋อเพลงร็อก ในโคโลราโด
Colorado digs its alt rock, I see.
เหรอเนี่ ย อืม
I love that this town has their own radio station.
ฉันชอบมากเลยนะที่เมืองเนี้ยมีสถานีวิทยุด้วยอ่ะ อ๋อเขาดู enjoy กับเพลงมากๆเลยค่ะ เต้นตั้งแต่เรามายังตอนนี้ยังเต้นไม่หยุดเลยอะ โอเค น่าจะเสียเวลามาพอประมาณแล้ว ไปช่วยหาดีกว่านะ
Gabe's record is in here,
แผ่นเสียงที่เกฟ ต้องการน่าจะอยู่ในนี้อะ
but which one is it?
แต่มันคือไหนนะ โอเค หาของเล่นก่อนดีกว่านะ อืม ไรอันทำอะไร อะ
Looks like Ryan might need some help finding that toy.
ดูเหมือนว่า ไรอันต้องการความช่วยเหลือนะ
Any luck finding that cat toy?
คุณหา เจอหรือยัง ยังเลย
Not yet.
อืม
So, what's the prediction?
แล้วคุณคิด ว่า
What do you think Gabe listens to these days?
เกฟจะฟังเพลงแบบไหนล่ะ โอเค เพลงให้เลือกเพลงอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราไม่รู้จักสักทั้งสองเพลงเลย แต่ว่าดูจากชื่อแล้วเนี่ยบันโจนะคะฮิปฮอปโจโจ วันนี้โจโจ เกฟฟังเพลงแนวนี้โจโจ แน่นอน
I'm guessing he's gotten pretty deep into the acoustic E D M scene.
ฉันคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะ ชอบเพลงแนวอะคูสติก อี ดี เอ็ม นะ
Isn't that an oxymoron?
เออมันเป็นคำที่ตรงกันข้า มมากๆเลยนะ
Isn't all great music.
มันไม่ใช่เพลงแนวที่เจ๋งเหรอ เออ
Oh, deep.
เป็นอะไรที่ลึกซึ้งอะ
Well, there's only one way to find out.
เอ อมีแค่วิธีเดียวที่ต้องหา นะ
Let's see if we can find that cat toy.
มาดูกันว่าของเล่นอยู่ตรงไหน เออบันโจ้น่าจะเป็นเพลงแนวอะคูสติก อี ดี เอ็ม นะคะ เป็นยังไงยังไม่เคยฟังเลยอะอะคูสติกกับ อี ดี เอ็ม เออ โอเค
Surprisingly not covered in stickers.
มันน่าแปลกใจมากเลยนะที่ไม่มีสติกเกอร์แปะอยู่บนฝา กล่องอะ
Looks like a toy could live here.
บางทีของเล่นแมวอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะ
What if he exclusively listens to Smash Mouth?
บางทีเขาอาจจะฟังเพลง Smash Mouth
Wait for it.
ฟังนะ
Cover bands.
วง cover อ่ะ
Ugh. I disown him.
งั้นฉันคงไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาอีกเลยอะ
Damn.
ไม่นะ โอเค ในกล่องไม่มี หาต่อไปนะคะ อืม ลิ้น ชัก
Please have the toy. The suspense is killing me.
ได้โปรดอยู่ตรงนั้นเถอะ ไอของเล่น
Maybe that drawer?
ลองดูในลิ้นชักไหม
It could be
อืม อาจจะเป็นแนว Celine Dion ก็ได้นะ
Celine Dion's greatest hits.
อืม คุณหมายถึง
You mean the essential Celine Dion?
The Essential Celine Dion ใช่ไหม
She is a Canadian treasure.
ใช่เธอน่ะเป็นคุณสมบัติของแคนาดาเลยนะ โอเคก็คือ
Mm, nothing.
หาไม่เจอ ตอนนี้คือคุยคนละเรื่องเดียวกันอยู่นะคะ อันนี้ก็คุยเรื่อง เอ่อ เพลงไป อันนี้ก็หา เอ่อ ของเล่นไปนะคะ อืม
You could check the register.
คุณลองดู
Okay,
ในที่ลงทะเบียนไหม
but what if it's three unbroken hours of improvisational jazz flute?
แล้วถ้าเป็น บทเพลงแจ๊สแต่งสดล่ะ
That he listens to while writing scathing film reviews.
เขาก็ฟังนะตอนที่เขาเขียนรีวิวหนังน่ะ
Yeah, and sipping a fifty dollar Americano.
ใช่แล้วเขาก็มักจะจิบกาแฟแก้วละห้าสิบเหรียญใช่ไหมล่ะ อุ๊ย
Mm.
คุยถูกคอกันด้วยนะ
Alas, no toy.
ไม่ หาไม่เจอน่ะ เอ่อ ยังหาไม่เจอเลยอ่ะ ดูที่ shelf ได้ไหมคะ shelf ขอดู shelf หน่อยนะ
Shelves are meant for holding things,
เรามักจะเอาของทุกอย่างใส่ไปใน
right?
shelf นี่ ก็อาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้นะ
What about the top shelf?
What if it's the original Broadway cast recording of Cats?
At least that'd be ironic.
No toy to be seen.
อืม ไม่มีของเล่นน่ะ ไม่มีหรอ น่ะ อันสุดท้ายละ กล่องนั่น ขอดูหน่อย
Prime cat toy real estate.
อืม นี่ของเล่นแมวหรือความยุติธรรมเนี่ยมันหา ยากขนาดนั้นน่ะ
Maybe in the junk box.
อืม อาจจะอยู่ในกล่องนั้นก็ได้นะ
Ah, and we have a winner.
ในที่สุด เราก็หาผู้ชนะเจอ
Good guess.
เดาเก่งดีนี่
<laughs>
มันคือตัวอะไรอ่ะ หนูเหรอ หรือกวางเรนเดียร์ หรืออะไร
Be safe out there.
ขอให้ ปลอดภัยนะ
If I die a horrible cat-related death,
ถ้าฉัน ตายจากการที่ถูกแมว กัดอ่ะ
tell Gabe I'm sorry.
บอกเกฟด้วยนะว่าฉันขอโทษ ก็คือตายเพราะแมวอ่ะ มันจะเป็น เฮ้ย หรือว่ามันเป็นไปได้วะ เฮ้ย ระวังนะ มันอาจจะเป็นไปได้ โอเค เราจะหลอกล่อน้องนะคะ มา มา มากินกวางเร็ว มากินกวาง เอ้ย
Who's the superior mammal now?
หนู หนูมากินหนู เอ๊ะ หรือกวาง เอ๊ะ หนู หรือกวาง เอ๊ะ ยังไง งำ
All right.
โอ้ เป็นความคิดที่ เข้าท่าดีนี่
Good idea.
Thanks.
อืม
For a guy who lives in the woods, I'm
ขอบคุณ ครับ เป็นอะไรที่ดี สำหรับการดูแลลูกค้าน่ะ
pretty good at this customer service thing.
โอเค เรามาดู list เพลงกันดีกว่านะคะ ว่าเกฟอยากได้เพลงอะไรนะคะ list เพลง เกฟเฉินนั่นไง เหมือนจะมีสองเพลงนะคะ แต่ว่าอีกเพลงหนึ่งขอขอขอดู ดูชัดๆหน่อยละกัน โอเค จะมีสองเพลงนะคะ Tiny Blue Blood เหมือนเขาจะเอาไปแล้วนะคะ มีเวลา pick up date ไว้แล้ว แต่ว่าตัว King of Leon เนี่ย น่าจะยังนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะต้องเป็นเพลงนี้นะ อืม โอ้ฉันควรจะรู้อยู่แล้วเชียวอุ้ย
Should have known.
มีโทรศัพท์เข้า มา โทรศัพท์ ดูโทรศัพท์หน่อยสิ เอ่อ มีการ
I can see why Gabe fits in so well here.
ปาร์ตี้ใน คืนนี้นะคะ อ๋อฉันสัมผัสได้เลยว่าเขาเนี่ยมีความสุขมากกับที่นี่ โอ้ ดูมีการทุกคนคอมเมนต์ support ดีมาก ที่นี่เขาดูเป็นความแบบชุมชนที่แบบ เรียกว่าอะไรอะรักใคร่กลมเกลียวกันมากเลยนะคะ วิไรนี่บอกว่าเราเป็นคนดีด้วยอะ ไม่ใช่เราสิ น้อง น้องเป็นคนดี
Wait. Seriously?
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ
Gabe and I used to listen to records together all the time.
ฉัน กับเขาเนี่ยมักจะฟังแผ่นเสียงด้วยกัน น่ะ
We'd forget about the world and rock out for hours.
เราอะ ลืมทุกอย่างไปเลย แล้วก็ อยู่อย่างนั้นได้นาน
You gotta tell me what Gabe was like as a kid.
มาก โอ้ ผมอยากจะรู้เรื่องเขาตอนเด็กมาก
Any ammunition you can give me?
เลย พอจะมีเรื่องอะไรบอกผมได้ไหม เออโง่เง่าต่อตุ่นเหรอ กับอืมคนนิสัยไม่ดี เอาเรื่องโง่เง่าต่อตุ่นละกัน
He acted cool,
เขาอะ ทำเป็นเท่
but he was really a big dork.
แ ต่จริงๆแล้วก็แค่โง่เง่าต่อตุ่นน่ะ
Like, one time he was pretending to stage dive
เหมือนตอนนั้นน่ะ เขาอะหกขมำตีลังกามาจากเตียงนะ
and fell off the bed, sprained an ankle.
ขาก็แพง
It was funny.
ตลกมาก
You know, you being here is a game changer in the Gabe embarrassing department.
คุณนี่เหมือนตัวพลิกสถานการณ์ในความอับอาย ของเกฟเลยนะ
All right, you're looking at twenty even.
โอเค อืม ทั้งหมด ยี่สิบเหรียญครับ ล่าสุดก็คือเป็นคนเปิดโปงเรื่องราวพี่ชายตัวเองเรียบร้อยนะคะ อุ๊ย
No, no way.
ไม่ไม่มี ทาง
I can't believe you're doing this again.
ฉันไม่เชื่อเลยว่าคุณจะทำมันอีกรอบเนี่ย
No, come on.
ไม่ นะ
Do you have any idea how much time I've put into this?
คุณรู้ บ้าง ไหมว่าฉันเนี่ย ทุ่มเท ไปมากขนาดไหนอะ ที่ความโกรธมาแล้ว ความเกรี้ยวกราดนี้
You just.
ก็
No, dude, I can't come over there.
ไม่ ฉันไม่สามารถไปได้ตอนนี้ฉันกำลังทำงานอยู่
I'm working. Oh.
เหมือนน้องแบบเอาความรู้สึกเข้ามาในตัวเองด้วยเลยอะค่ะ ใจเย็นนะหนูใจเย็น
It's called a job.
งานอะ รู้จักไหมคุณ
Maybe you'd understand if you ever had one.
น่าจะเข้าใจนะถ้าคุณเคย
I can watch the booth if you gotta get out of here.
ทำมันอะ ฉัน สามารถดูแลที่นี่ให้คุณได้นะ
Hey, hold, hold on a sec. Are you serious?
จริงเหรอ
Well, you have a playlist, right?
ใช่ คุณมี list เพลงทั้งหมดใช่ไหมล่ะ
I think I can handle that.
You're a lifesaver.
คุณนี่เป็นผู้ช่วยชีวิต
Oh,
จริงๆเลย
no bird calls, though. I'll be there.
โอเคฉันกำลังไปโอ้ยค่อยยังชั่วหน่อยอึดอัดแทนเลยอะมัน
One sec.
ไม่ควรจะยากขนาดนั้นนะอืมเหมือนเขาจะต้องไปช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอืม
Organizing a LARP shouldn't be this hard.
Are you okay?
คุณโอ เคไหม อืมไม่โอเคกับโอเคเหรออืมก็น่าจะโอเคอะนะคะ
Sorry. I was just a little
โทษทีนะฉันรู้สึกไม่ดีนิดหน่อยนะ
thrown for a moment.
อืม
Thanks.
แล้วก็ขอบคุณนะ ไม่เธอทำถูกแล้วแหละนี่เป็นไงล่ะเจอผู้ชายใส่ใจไปหนึ่งทีอุ้ยพี่ชายฉัน
You got it.
Somehow I knew I'd find you in here.
นี่เก่ง ชะมัดเลยที่รู้ว่าจะต้องหาเธอ เจอที่นี่นะ
Things went well with Charlotte?
ชาลอตเป็นยังไงบ้างล่ะ
Thanks to your help.
อืมขอบคุณนะ
I can't wait for you guys to meet.
ฉันทนไม่ไหวแล้วที่จะให้
I think you'll be great friends.
เธอกับเขาได้เจอกันอะคงเป็นเพื่อนที่ดีกัน น่าดูอะ
Speaking of my two favorite people in my favorite place,
พูดก็พูด เถอะ คนที่ผมชอบ ในที่ที่ผมชอบว่าแต่พวกคุณมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ยพูดเกี่ยวกับนกแล้วก็มาดูร้านเฉยๆนะคะเรามาดูร้านเฉยๆดีกว่าจะได้เนียนๆนะ
what have you guys been up to?
Just looking around.
ก็มาดูอะไรเรื่อยเปื่อยน่ะเห็นร้านมันสวยดี
This place is pretty sweet.
อืมทุก ครั้งที่ฉัน
Every time I'm in here, it reminds me of you.
มาที่นี่นะฉันก็มักจะนึกถึง เธอตลอดอะ
I'm not surprised you like it.
ไม่แปลกใจเลยที่เธอชอบมัน
Anyway, I'm glad you two met.
ยังไงก็ เถอะฉันดีใจ นะที่เธอ
Not only is this dude my best friend,
สองคนได้เจอกัน อะนี่คือเพื่อน สนิทของฉัน
he's the best guide to Haven you could ever find.
เองและเป็นไกด์ที่ ดีที่สุดในเมืองเลยนะและเขาก็คือคนที่
And this dude
ช่วยฉัน เกี่ยวกับเบียร์ได้ดีที่สุดเลยโอเคก็คือทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันนั่นเองนะคะ
hands me the best beers? Hey,
อืมแต่ว่านะ
by the way,
แม็กซ์อะเขา เพิ่งมาที่เนี่ย
Mac was in here earlier, and uh,
แล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องการคุยกับคุณ
he really wants to talk to you.
มากๆเลยแหละ แม็กที่เป็นแฟนไลลี่นะคะเขาก็รู้นี่ว่าควรจะตามหาฉันที่ไหนน่ะ
He knows where to find me. Anyway, my shift starts in twenty.
ยังไงก็เถอะฉันต้องไป ทำงานแล้วน่ะ
Ready to go?
จะไปด้วยเปล่า
Tag along?
I'll catch up.
เออเดี๋ยวตามไปแล้วกัน
I got a radio show to host.
ฉันต้องดูแลรายการวิทยุน่ะโอ้ยใส่ใจมากๆค่ะผู้ชายคนนี้อืมดูเหมือนว่าแม็กซ์ที่เป็นแฟนไลลี่นี่ต้องการอยากคุยกับเกฟมากๆเลยค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องอะไร นะ
I should check in.
ฉันขอแวะทำธุระแป๊บ หนึ่งได้ไหม
Do you mind?
No, yeah, of course.
อืม ได้สิใช่ใช่เรื่องอะไรไปดูอะไร ว่าไงเจ้าปีศาจน้อย
What up, Monster Slayer Feanor?
ไงครับ
Hey.
อีกหนึ่งนาทีก็จะถึงงานแล้วนะตื่นเต้น
One week to the LARP. You stoked?
ไหมอืมตื่นเต้นนะครับ
Hell yeah.
Attaboy. Yo, we gotta talk road trips next.
อืม เราเนี่ยต้องพูดถึงว่า เราจะเอาขนมอะไรไปบ้างนะเพราะมันไกลมากกว่าจะ
It's a long drive to Denver.
ไปถึงเดนเวอร์
Are we driving with Steph?
สเต็ปไปด้วยไหมครับ
We'll see.
ก็ต้องคอยดูนะเพราะ
She's a G M, so she's gotta be in Denver pretty early.
ว่าเขาต้อง ดูแลงานอ่ะเขาเลยต้องไปถึงก่อนว่า แต่นายจะทำอะไรคืนนี้ล่ะ
What are you doing tonight?
Mom says I'm supposed to stay at the Lantern until she gets off work.
แม่ บอกว่าผมจะต้องอยู่ลันเทิร์นจนกระทั่งแม่ เลิกงาน
But
แต่แต่ผมอยากจะ
I kinda wanna hang out at Hot.
กลับบ้านก่อนนะครับได้ไหม
Is that okay?
อุ๊ยน้องส่งซิกน้องส่งซิกทำไม
Do you, man.
โอเค แต่ว่าฉันเนี่ยต้องเช็คการบ้านนายคืนนี้นะ
But I'm gonna check that homework later tonight, though. Better be done, capiche?
ทำให้มันดีล่ะ เข้าใจไหม
Capiche. Good to meet you.
โอเคเข้าใจ ครับ
Yeah, same. See you around.
เจอกันนะครับ อืม ได้ เออมันเป็นอะไรที่
So weird seeing you do the dad thing.
แปลกมากเลยนะที่นายทำเหมือนกับนายเป็น พ่อเขาเนี่ย
Dad thing? No, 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 no.
ไม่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 
No, no, I'm better than a dad.
ฉันทำดีกว่าพ่อ อีก
I'm like dad plus.
ฉันอะคือ dress plus ก็คือแบบ ยิ่งกว่า พ่ออีกนะ
We trust each other. He tells me stuff he doesn't even tell Shar.
เราเนี่ยไว้ใจกันและกัน เขาเนี่ยบอกทุก อย่าง
Ethan didn't tell Gabe about going to explore the old mine.
มากกว่าที่จะ บอก แม่เขาอีกนะ
He trusted me to keep his secret.
แต่อีธานไม่ได้บอกเขานะว่าเขาจะ ไปที่เหมืองแร่
Should I? Or
อืม ฉันควรจะ เก็บความลับนี้ไว้
should I blow his cover?
แล้วไม่บอกเขาดีไหม โอเค นี่ไงตัวเลือกที่น่ากลัวนะคะ เอ่อ จะบอกเกฟหรือว่าจะเก็บความลับนะคะ ที่อีธานจะไปเหมืองแร่คืนนี้นะ อืม ดูจากการกระทำแล้วเนี่ยอ๋อส่งซิกให้เราโดยเฉพาะเลยนะว่าแบบได้โปรดอย่างั้นเราจะทำตามที่น้องบอกแล้วกันนะคะ เราจะเชื่อใจน้อง อืม แล้วก็ถ้าเกฟรู้นะคะ น้องก็อาจจะไม่ได้ไปเหมืองแร่เลยนะคะ มันน่าจะไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นนะคะ
You good?
คุณโอเคไหม อืมโอเคสิฉันแค่
Yeah, fine. Just
เกี่ยวกับ อื ม
thinking about you as the Hobbs to Ethan's Calvin.
คุณ แล้วก็อีธานคาวินน่ะ
Exactly. That's exactly what it's like.
ใช่เลยนั่นคือสิ่งที่ฉันคิดเลยนะ
Except you're,
อืมเป็นแต่ว่า
you know,
รู้ไหมแบบว่า
dating his mom.
นายเดทกับแม่เขาเนี่ย
<laughs>
ชัดเลยว่าเธอ
Clearly, you haven't read my Calvin and Hobbes fan fiction.
ยังไม่ได้อ่านมันใช่ไหม
Wow.
What?
ทำไมอ่ะ
What do you say we get you settled in?
แล้วคุณได้พูดไหมว่าคุณจะอยู่ที่นี่น่ะ อืม ที่เราเลือกไปเมื่อกี้นะคะ ถ้าสมมติแบบว่าเราบอกเกฟอะน้องก็อาจจะไม่ได้ไปอะน้องต้องเสียใจแน่เลย แต่ว่ามันก็เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ อย่างตัวเลือกเมื่อกี้มันยากมากเลยค่ะที่จะมองมุมมองเนาะอืมแล้วเหมือง
So, this is what a mining town looks like.
แร่ที่นี่เป็นยังไง
Thought there'd be more guys in overalls running around.
อะ จะมีผู้ชายเยอะๆขุดแร่ อยู่บ้างไหมอะ
With soot all over their faces?
แบบขี้เขม่าติดหน้าเหรอ
Exactly.
ใช่เลยแบบนั้นเลยอะอ๋อ แล้วเขาขุดแร่แบบไหนกันล่ะ
What do they mine here, though?
Used to be silver back in the day.
ก่อนอะ เป็นแร่เงินนะ แล้วตอนนี้ล่ะ
And now?
Uranium.
ยูเรเนียม อืมเขาอะระเบิดเข้าไป
They blow these big holes in the mountains and sell it off to nuclear power plants.
ในภูเขา นะ แล้วก็ขายมันให้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์น่ะ
Whoa.
Yeah.
โอ้
We'll actually be able to hear a blast later tonight.
แล้วคืนเนี้ย นะ เราก็จะได้ยินเสียงระเบิดดังมาก
It's pretty intense.
Sounds like it.
อืม ก็คงเป็นงั้น
Look who it is.
ดูสิว่าเราเจอใครเอ็ด
Jed. Hey, got someone I want you to meet.
ฉันพาคนมารู้จักน่ะ
Alex, this is my buddy Jed.
อเล็กซ์ นี่ไง คู่หูฉันเจด
Buddy hell, will you listen to this horse shit?
คู่หูนรกน่ะสิ
His boss, he means.
เขานี่ โหดร้ายมากเลย ล่ะ
You own the Black Lantern.
คุณคือเจ้าของของ Black Lantern ใช่
For the last twelve years or so.
ไหมอืม ตั้งแต่สิบ สองปีก่อนแล้วน่ะ
It's good to meet you, Alex. Heard a hell of a lot about you.
ดีใจที่ได้เจอนะ อเล็กซ์
Oh?
ฉันเนี่ยได้ยิน เรื่องราวของคุณมากมาเลย
Only bad stuff. Mostly lies.
ดีเนี่ยเป็นเรื่องโกหกเนี่ย
Your brother's full of shit,
เธอรู้ไหมว่าพี่ ชายของเธอเนี่ย
you know that?
<laughs>
มันบ้า
He just about wet himself waiting for you to get here.
ขนาดไหนน่ะ เขารอเธอจนฉี่จะแตกเลยน่ะ โอเค เกี่ยวกับเรื่องนั้นแล้วกัน Just about อื
Oh, did he manage to hold it in this time?
ม งั้น ครั้งนี้เขาก็น่าจะอั้นได้ดีเลยแหละ
Good for you, Gabe.
เก่งมากนะเคฟ เออ
I like her.
ฉันชอบเลยนะ ตบมุกดีมาก
Yeah, she's okay, I guess.
เก่งมาก ฉันว่าเธอโอเคแหละ
We're heading in. You coming?
Uh, in a minute.
เรากำลังจะไปไหม
Supposed to meet Eleanor to talk Spring Festival decorations.
ได้ แต่ ว่าเดี๋ยวฉันต้องคุยกับเอเลนอร์ก่อนนะ เกี่ยวกับการตกแต่ง
He tell you about the festival yet?
งานรู้เกี่ยวกับงานหรือ ยังอืม
Not in detail.
ยังไม่มากนะคะ
I'll fill you in later. Like, you do not want to get this guy started.
ฉันบอก เธอทีหลังเอง คงไม่อยากให้เขาเล่าให้ฟังหรอก
I'm loquacious, goddammit.
คนชมพู่น่ะ มันเป็นอะไร ที่มีเสน่ห์
It's charming. Oh,
อะ แล้วก่อนที่นายจะไป
before you leave,
ฉัน เตือนเลยว่า
word of warning.
แม็ก อะมันหัว
Mac's got that old bug up his ass again.
ร้อนอีกแล้วนะ อืมฉันได้ยินแล้วแหละ
So I've heard.
Yeah, so
งั้นก็ ระวังตัวให้ดีแล้ว
just, you know,
กัน
eyes open. Anyway, you guys go settle.
โอเค พวกนายจะไปกันแล้วใช่ไหม
Alex, pleasure.
ขอให้มี ความสุขนะได้เลย
Don't mind, Jed.
เหมือนจะมีคนเตือนเรื่องเกี่ยวกับแม็กซ์เป็นรอบที่สามได้แล้วมั้งนะ
So,
แล้วงานพร้อมฤดูใบไม้ผลิ
Spring Festival equals mountain prom.
ล่ะ มันเจ๋งมากกว่านั้นนะ
It's a lot cooler than it sounds.
Not possible.
ไม่มี ทางอ่ะ
I'm picturing some straight up Wicker Man shit.
ฉันเนี่ย นึกถึงภาพของผู้ชายชั่วร้ายได้เลยแล้ว
Oh, you've been before.
เธอเคยไปเหรอ โอ้ ถึงแล้ว The Black Lantern นะคะ บาร์ที่เกฟอยู่แล้วก็ทำงานนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ยังมีความสงสัยอยู่ดีนะคะ ว่าทำไมแม็กซ์จะต้องตามหาเกฟขนาดนั้นนะ เหมือนมีเรื่องด่วนที่จะคุยเลยอะค่ะ โอเค เราน่าจะเข้ามาแล้วนะคะ ใน อืม น่าจะเป็นบ้านนะ อืม ดูดีเลยอะ
Shit, man.
ไม่นะ อืม สุดยอดเลยอะ มีความแบบโฮมมี่มากเลยอะ อบอุ่น แบบบ้านทั้งหมดนี้ของคุณเห
This is all yours?
รอ
Don't sound so surprised.
ดูเหมือนไม่ค่อยตกใจเลยนะ ดีที่สุดที่คุณทำได้เหรอ กับคำว่า อ๋อ มันดีมาก เออ ก็ต้องดีมากสิ มันดีจริงๆนะ It's very nice
When you said that you had a nice place, I was picturing small but homey.
ตอนที่คุณบอ กว่าคุณมีที่ดีๆฉันคิดว่า น่าจะเป็นที่เล็กๆ แต่ว่าอบอุ่น
Well then, welcome to my crib.
งั้นยินดีต้อนรับสู่บ้านนะ เอาจริงนะ
Seriously,
ที่นี่มันดีมากๆเลยอะ
this is great.
And the best part is,
และอะไรที่ดีที่สุดรู้ไหม ทั้งหมดเนี่ยเป็นของคุณ
it's actually yours. I'm mostly staying at Charlotte's now.
ส่วนใหญ่ฉัน จะไปอยู่กับชาลอตน่ะ เอ๊ะ ทำไมน่ารักอย่างนี้ล่ะ เอ่อ หมายความว่าไง
What exactly do you mean, this is mine?
คุณหมายความว่า ไงน่ะ ทั้งหมดเนี่ยของฉันน่ะนะ มัน คือสถานที่ที่ทุกคนมัก
It's this thing where people have places they live.
อาศัยอยู่น่ะ ที่เราเรียกมัน ว่า
We call them homes.
บ้านไง อืม ฉันหมายถึงอย่างนั้นจริงๆนะ
I mean it.
ฉันอยากให้เธอน่ะ
I want you to have a fresh start here.
เริ่มต้นที่ดีน่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ
Gabe.
เกฟ
I...
ฉัน
Thank you.
ขอบคุณจริงๆนะ
You got it.
คุณสมควรได้ รับมันอะ
Just promise me you don't throw too many keggers that end in surprise fires.
แต่ว่าช่วยสัญญากับฉัน หน่อยนะว่าเธอเนี่ยจะไม่ทิ้งถังเบียร์
Jed will kill me if that happens again.
แล้วจบด้วยการไฟไหม้
Sure thing.
ไม่งั้นเจดอะคงฆ่าฉันแน่ อืม เกมนี้เป็นพี่ชายที่ดีมากๆเลยค่ะ พร้อมที่จะเสียสละจริงๆเนาะ อืม นี่คือให้ที่พักแบบให้อยู่เลยอะค่ะ กับน้องอะ สุดยอดจริงๆพี่ชายคน นี้
Didn't we already do the whole staring at me thing?
นายมองอะไรฉันขนาดนั้นอะ
It's just,
ก็แค่ว่าคุณ เหมือน กับที่ฉันจินตนาการไว้เลยน่ะ
you look a lot like how I imagined you'd be.
Yeah?
จริงเหรอ แล้วฉัน ล่ะเหมือนกับที่เธอคาดหวังไว้ไหม
Do I look how you expected?
คุณก็คือคุณกับที่ว่าฉันไม่ได้คาดหวังว่านายจะมีหนวดน่ะ อืม เออ แต่ว่าเจฟก็เกฟก็คือเกฟอะนะ
You haven't really changed.
นายไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปเลยนะ
Really?
ใช่เหรอ
You still look fifteen.
นายเหมือนเด็กอายุสิบห้าเลย
Shut up.
หุบปากไปซะ
I mean, obviously you're like
ไม่ ฉัน หมายถึงอย่างนั้นจริงๆแบบว่า
a man, dude.
นายเหมือน
But you still have the same facial expressions and stuff.
หน้า เหมือนเดิมเลยแหละ แค่ดูเป็นผู้ชายมากยิ่ง ขึ้นน่ะ
You're still you.
Thanks.
ขอบคุณนะ ซึ่งมันก็ดีมากนะ
Which is good, 'cause
เพราะว่าถ้านายไม่ใช่
if you weren't still you,
นายเนี่ย ฉันก็ ไม่รู้จะให้ของขวัญนี้กับใครน่ะ
I'd have to give your gift to someone else.
Wait, what?
ฮะ อะไรนะ อืม ให้แผ่นเสียง
Surprise.
เซอร์ไพรส์
Wait, is this?
ก่อนนะ
This is the album I requested.
นี่มันคือ อัลบั้มที่ ฉันต้องการ
I know, I'm good.
นี่ ใช่
I was gonna get this for you.
เป็น ไงล่ะแต่ฉันขอ ไว้เพื่อเธอนะ
Well, I got it for you first, so I get the credit.
อืมแต่ว่าฉันได้ก่อน เพราะฉัน ฉันได้เครดิตครั้งนี้น่ะ ก็ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะชอบเพลงแนวเดียวกันเลยนะคะ อืม น่ารักมากเลยอะ อบอุ่นจัง โอเค ถึงเวลาลิขสิทธิ์ไทม์นะคะ <laughs> ขออนุญาตปิดเพลงจริงๆนะคะ ก็ดูน้องกับพี่เขาเต้นไปแล้วกันค่ะ อืม ดูจากเกฟกับ อืม อเล็กซ์นะคะ ถึงแม้เขาจะห่างกันไปแปดปีนะคะ แต่พอกลับมาแล้วทุกๆอย่างก็เหมือนเริ่มจะเข้าที่เป็นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของสองพี่น้องนี่ค่อนข้างแน่นแฟ้นเลยนะคะ พระเจ้า มันเหมือนแต่ก่อนเลยอะ อ้าว ไม่นะ หยุดนะ ฉันไม่สามารถ มันช้าไปแล้ว <laughs> อืม น่ารักจัง โอเค ขออนุญาตวาร์ปเลยแล้วกันนะคะ ตรงนี้มีคนเคาะประตูนะคะ
Just give me a sec.
ฉันขอเวลาแป๊บนึงนะ
Yeah.
ครับ ว่าไงครับ อุ้ย คุณผู้ชาย
Hey, Mac.
<gasps> แม็ก นายมาแล้ว
Can I help you?
ให้ฉันช่วยอะไรไหม
Something's wrong.
มีบางอย่างผิดปกติ
I read Riley's phone.
ฉันอ่านในโทรศัพท์ของไลลี่
I know you've been meeting with her behind my back.
นายกับเธอ แอบ พบกันลับหลังฉันใช่ไหม
It's not what you think, Mac.
มันไม่ใช่ที่นายคิดนะ อ๋อ ใช่เหรอ
Because I thought you were fucking my girlfriend.
เพราะว่าที่ฉันคิดน่ะ คือนายอ่ะเอา
Dude, I promise, you've got it all wrong.
แฟนฉันไง บอกเหตุผลมาสิ
Tell me why I shouldn't kick your ass right now.
ว่าอะไรคือเหตุผล ที่ฉันไม่ควรเตะตูดนายไม่
No.
ไม่ไม่ไม่
No, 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 not here.
นะไม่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 
No, no, not here.
ไม่ไม่อย่าอย่าอย่า ที่นี่
Not my place, Mac.
นายต้องไป คุยกับแฟนนายดีๆนะ
Really need to talk to your girlfriend.
ฉันพูดกับนายอยู่ไงที่น้องรู้สึกไปด้วยเลยเห็นไหมเออไอ้หนุ่มเกรี้ยวกราดนี่นี่อืมไม่ น้องต้องทรมานแน่ๆไอ้หนุ่มเองก็เตะแบบกะจะไม่ให้ลุกเลยเหรอ
Stay
อยู่
Stay.
อยู่
the fuck
ห่าง
Fuck! Away from her!
จากเธอซะ จากเขาซะ ไปทีนึงอยู่ห่างจากพี่ชายฉันนะ อยู่ห่างเอ๊ะอยู่ห่าง อยู่ห่าง ห่าง ไอ้หนุ่มเกรี้ยวกราด
Alex, stop!
อเล็กซ์หยุดนะ หยุด อเล็กซ์หยุด อุ้ยอุ้ยน้องไม่น่าจะตั้งใจหรอกนะ
Gabe,
เก็บ
I didn't.
ฉัน ฉันไม่ได้
It's okay.
ไม่เป็นไรอืมนี่มันเหตุการณ์อะไรเนี่ยอย่างกับแบบว่าไวอะไรขนาดนี้ ตอนแรกยังมีความสุขอยู่เลยอ่ะเออดูเลือด ชี้ทำไม ชี้ทำไม
This is fucking psycho.
น้องนายแม่งโคตรโรคจิตเลย
You could both go fuck yourselves.
พวกนายแม่งไปตายซะ
I'm so sorry.
ฉันขอโทษจริงๆนะ ไม่เป็นไรอเล็กไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ แต่ว่าก็เกมไม่เข้าใจเนาะว่าน้องแบบมีพลังพิเศษยังไงอะอืม ไปดูเลือดเลือดโคตรเยอะเลย แม่งเอ้ยคือตอนแรกแบบยังมีความสุขเต้นกันอยู่เลยอะค่ะ น่ากลัวจริงๆอารมณ์โอ้ยดูเกมมองนี่เกม
Wait, Gabe.
Alex,
เดี๋ยวก่อนเกมอเล็ก ซ์
it's fine.
ไม่เป็นไร
I gotta go start my shift.
ฉันต้องไปทำงานแล้วน่ะ โอเคค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ น่าจะความรู้สึกเสียใจอะแต่ว่านั่นแหละค่ะ มัน
Great.
เดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ใน part หน้านะคะ วันนี้เอ่อมีคำศัพท์เล็กๆน้อยๆนะคะ เรียกว่าเป็นคำคมสำนวนหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ใน quote โดนนะคะ ก็คือคำว่า buck up your ass นะคะ ที่แปลว่าการที่เราโกรธอะไรบางอย่างมากๆนะคะ อย่างตัวอย่างนี้เลยค่ะ
Before you leave, word of warning. Mac's got that old bug up his ass again. So I've heard.
โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ ค่อนข้างได้รับความเกรี้ยวกราดไปเยอะนะคะ เราไปพักอารมณ์กันสักนิดนึงนะคะ แล้วมาเจอใหม่ใน part สามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาก่อน สวัสดีค่ะ